สวัสดีครับ ผม 3SUZE วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการรักตัวเองนะครับ ในมุมมองของผมว่าการรักตัวเองคืออะไร คือการเห็นแก่ตัวหรือเปล่า แล้วก็จะมาบอกเทคนิคที่ผมใช้นะครับ ในการที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น หลายคน อาจจะยังไม่เข้าใจถ่องแท้นะครับว่าการรักตัวเองคืออะไร หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะมองว่า เราควรที่จะเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อส่วนรวมมากกว่าที่จะมานั่งเห็นแก่ตัวแล้วก็รักตัวเองใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วการรักตัวเองมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเห็นแก่ตัวเสมอไปนะครับ เวลาที่เรารักตัวเอง ได้อย่างเต็มหัวใจแล้วเนี่ย เราก็จะเผยแผ่ความรักนั้นไปให้กับคนรอบข้างโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ เบียดเบียนตัวเองเพื่อที่จะทำให้คนอื่นมีความสุข เพราะว่านั่นก็คือมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ ในตอนสุดท้ายนะครับ เพียง เพียงแค่ว่าการที่เราทำตามสิ่งที่สังคมบอกว่าเป็นเรื่องที่ดี มันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปสำหรับตัวเราใช่ไหมครับผม ฉะนั้นผมคิดว่าการหาจุดสมดุล นะครับ จุดกึ่งกลางระหว่าง การรักตัวเองและผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ เวลาที่เรา รักตัวเองเนี่ย เราก็จะรักคนอื่น และพอเรารักตัวเองแล้วเรารักคนอื่น เราก็จะหาจุดสมดุล จุดสมดุลโดยอัตโนมัติเองนะครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า เอ่อ win-win situation นะครับ ภาษา ภาษาธุรกิจก็จะใช้ คำนี้ ซึ่งแปลว่าการที่เราชนะกันทั้งสองฝ่ายไม่มีฝ่ายใดแพ้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ ทำให้ เรามีความสุขในสังคมที่เราอยู่ แล้วก็คนรอบข้างก็มีความสุข นะครับ แล้วเทคนิคที่ผมใช้ในการที่จะ รักตัวเองเพิ่มมากขึ้น หรือว่ารักตัวเองให้ได้นะครับ ก็คือการใช้ การหารูปนะครับ รูปตอนเด็กของผม เป็นรูปที่คิดว่าน่ารักที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้เอ็นดู แล้วก็ดื่มด่ำไปกับความน่ารัก ของผมได้อย่างเต็มหัวใจ และผมจะสมมติตัวเองว่าผมไม่ใช่คนในรูป ผมเป็นคนใครสักคน อาจจะเป็น เอ่อ อาจจะสมมติว่าตัวเองเป็นพ่อ แล้วก็กำลังมองรูปลูกของตัวเองอยู่ แล้วเวลาเรามองใครสักคนด้วยความเอ็นดูเนี่ย มันก็จะเกิดความรักความปรารถนาดี เราจะอยากให้เขามีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมครับ นั่นแหละให้คุณจำความรู้สึกนั้นไว้ แล้วก็เอามา ใช้ กับตัวเองในชีวิตประจำวันนะครับ เชื่อไหมครับว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความคิดประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ความคิดต่อวัน นะครับ แล้วความคิดส่วนใหญ่มันก็จะเป็นในแง่ลบ แล้วทำไมมันถึงเป็นในแง่ลบล่ะ เพราะว่ามันเกิดมาจากวิวัฒนาวิวัฒนาการของเราในสมัยดึกดำบรรพ์ คนเราคนที่คนเรานะครับ มีแนวโน้มที่จะมองโลก ในแง่ลบไว้ก่อน เพื่อว่า เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความรู้สึก เอ้ย เพื่อที่ว่าเราจะได้ เอาตัวรอดมีชีวิตรอดได้นะครับ เพราะว่าใน สังคมในสมัยก่อนเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยนักล่า แล้วก็ศัตรูผู้ไม่ปรารถนาดีใช่ไหมครับ ที่เราสามารถที่ตายได้ทุกเมื่อ เราก็ มันจะเป็นเหมือนอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราแล้ว มันอยู่ในจิตวิญญาณของเรา ซึ่ง มันก็ยากที่จะ สลัดความกลัวอันนั้นทิ้งไป แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับ มันไม่ได้เกิดอะไรเหตุการณ์ที่มันเป็นอันตราย เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เรามีการพัฒนาการ แล้วก็ไม่ได้มีสัตว์นักล่าอยู่รอบตัวแล้ว แต่ก็จำเป็นที่ต้องระมัดระวังตัว แต่ก็ไม่จำเป็นต้องหวาดระแวง แล้วก็กลัวอะไรขนาดนั้นนะครับผม นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีความคิดในแง่ลบตลอดเวลา แต่ว่าถ้าคุณใส่ความรู้สึกดี ความรู้สึกบวก ความคิดบวก ความรักให้กับคนอื่น แล้วก็ตัวเองนะครับ เริ่มจากที่ตัวเองก่อน แล้วเมื่อคุณเติมเต็มจนเต็มแล้วเนี่ย คุณก็จะเผยแผ่ความรักนั้นไปให้กับคนอื่นโดยอัตโนมัติ ก็อยากให้ทุกคนลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็ นำไป ใช้เป็น ความคิดประจำตัวของคุณเลยนะครับ คุณอาจจะฝึกตัวเองโดยการ คิดในแง่บวก ท่องกับตัวเองในใจ ทำแบบว่า เขาเรียกว่าบทพูดกับตัวเองในใจ เป็นในแง่ดี ในแง่ของการรักตัวเอง ลองทำดูประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ แล้วชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ชีวิตมนุษย์ถูกกำหนดโดยจิตใต้สำนึกในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เราใช้ความรู้สึกมากกว่าความคิดเป็นเหตุเป็นผล เพราะว่าเรา ถูก เพราะว่าเราจิตสำนึกของเราอ่ะมันเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองของทั้งหมด คือไม่ว่าคนจะเลือกอะไรตัดสินใจอะไรมันเลือกมาจากจิตใต้สำนึกคุณนะครับ ซึ่งมันเป็นมีความจำเป็นมากที่เราจะต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราให้ ไปในแนวทางที่ดี เพราะว่ามันจะช่วย ให้ชีวิตเราดีขึ้นได้มากเลยทีเดียว ยังไงก็ฝากเทคนิคนี้ ไว้ลองใช้กันนะครับ ลองฝึกลองใช้กันไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมากครับ กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ เพื่อที่จะติดตามคอนเทนต์ แบบนี้แล้วก็สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้นะครับ โดยบัญชีด้านล่างผมจะแปะไว้ที่ช่อง description นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกันนะครับผม ขอบคุณครับ